กระจอกสัตว์ นี่รู้ไหม ตอนกูไปดึงมุ้งอีสานใต้เข้ามาเนี่ยนะ กูสัญญากับลูกพรรคว่าอะไร ถ้ากูทำไม่ได้ กูจะลาออก
ถอดผมออกจากปาร์ตี้ลิสต์ได้เลยครับ
กระจอกสัตว์ นี่รู้ไหม ตอนกูไปดึงมุ้งอีสานใต้เข้ามาเนี่ยนะ กูสัญญากับลูกพรรคว่าอะไร ถ้ากูทำไม่ได้ กูจะลาออก
แต่พ่อจำได้ว่าเขาโทรมาคุยกับพ่อก่อน มึงแค่ออกหน้า
แต่มันก็เครดิตผมเหมือนกันนะพ่อ ทำไม่ได้ผมก็เสียเหมือนกันนะ ว่ายังไง ก็ฟังดูดีนะ ถ้ามึงทำไม่ได้เนี่ย มึงก็ควรจะลาออก แล้วถ้ามึงอยากจะไปเป็นสไตลิสต์เป็นช่างแต่งหน้าช่างทำผม ก็ไป ตามสบายเลย
ว่าไงละวี พ่อเชื่อมือแกได้ใช่ไหม
Stream แล้วที่ monomax เท่านั้น